ดาวรุ่งโน 24 มือบททีมชาติอิตาลีเผยถึงสาวไทยหลังได้แข่งด้วยครั้งแรก ดาวรุ่งโน 24 มือบททีมชาติอิตาลีเผยถึงสาวไทยหลังได้แข่งด้วยครั้งแรก น่าเสียดายที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไม่สามารถยื้อไม่จนถึงเซตที่ 5 ได้ในเกมที่ต้องเจอกับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลีในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงคัดโฮลิมปิก Road to Paris 2024 ซึ่งในฝั่งของทีมชาติไทยมี มดดอย ที่ร่างทองประทับทำแต้มสูงสุดของทีม ขนดที่อิตาลีมี อีกาติรีนาอันโตรโปวา เอคาเตรินาแอนโทรโปวาเป็นผู้ทำแต้มสูงสุด อ่านข่าวอวยยศ มดดอย องลงแมตช์เจออิตาลีตบทำแต้มสูงสุดให้ทีมชาติไทย หลังเกมไทยพบอิตาลีวอลเลย์บอลเวิลด์ได้เผยบทสัมภาษณ์ของอันโตรโปวาผู้เล่นตำแหน่งบีหลังหมายเลข 24 ของทีมชาติอิตาลีวัย 20 ปีเจ้าของความสูง 202 เซนติเมตร ที่เกมนี้เธอเพิ่งจะได้ลงสนามพบกับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกซึ่งเธอยอมรับว่าตื่นเต้นมาก และดูเหมือนว่าเธอเองก็จะเป็นแฟนคลับของทีมชาติไทยอีกด้วย ฉันไม่รู้ว่าตัวเองทำคะแนนได้มากขนาดนั้นจนกระทั่งออกจากสนาม ฉันมีความสุขกับผลงานของตัวเอง แต่ยังมีความสุขมากกว่ากับชัยชนะของทีมด้วย เพราะมันไม่ง่ายเลย ฉันตื่นเต้นมากที่ได้เล่นกับทีมไทยเป็นครั้งแรกหลังจากดูพวกเขาหลายครั้งทาง VBTV และฉันรู้ว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีจริงๆ เป็นเรื่องดีที่เราชนะ 3-1 เซต และหลีกเลี่ยงการสู้กันถึงเซตที่ 5 ทุกครั้งที่เราไปที่สนามจะเห็นป้าย Road to Paris และวงแหวนโอลิมปิก นั่นทำให้รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ไปเล่นในสนาม ฉันคิดว่าเรากำลังทำงานได้ดี โปรแกรมการแข่งขันเป็นนั้นเรื่องยากและเรายังมีแมตช์ที่ยากให้เล่น แต่ทีมงานของเราทำงานได้ดีมากในแง่ของการช่วยให้เราฟื้นตัวและรักษารูปร่างของเราไว้ ดาวรุ่งหมาดหมาด เผยความในใจ ทั้งนี้สำหรับอันโตราโปวาเกิดที่ไอซ์แลนด์ซึ่งพ่อและแม่ของเธอเป็นคนรัสเซีย เธอเล่นให้กับสโมสรในอิตาลีมาตั้งแต่ปี 2020 และเพิ่งได้รับสัญชาติอิตาลี ทำให้เธอมีสิทธิ์เป็นตัวแทนทีมชาติและได้เปิดตัวเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนในการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรป 2023 ซึ่งเจ้าตัวเป็นผู้นำในเกมรุกของทีมด้วยและรู้ดีว่าศึกที่โปแลนด์เดิมพันสูงมากขึ้นโดยมี2 โควต้าไปโอลิมปิกอย่างไรก็ตามนัดต่อไปของทีมชาติอิตาลีจะต้องลงสนามพบกับโคลอมเบียที่เพิ่งจะแพ้ให้กับโปแลนด์ มา 0-3 เซตขณะที่ทีมชาติไทยจะต้องทำการแข่งขันกับโปแลนด์ในวันที่ 20 กันยายน 2566 เวลา 22:30 น.ยังสามารถรับชมทุกแมตช์ของสาวไทยได้ทางช่อง Workpoint และ AIS Play ได้เช่นเดิม ภาพจาก Volleyball World